สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ GadgetDoor Review นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Android Tablet อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า AirPad นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะครับของบริษัท Weltech นะครับ Weltech Group นะครับ ที่ท่านเห็นตรงอยู่ตรงหน้าก็จะเป็นกล่องของ AirPad นะฮะดูหน้าตาสวยงามทีเดียวนะฮะแล้วก็แข็งแรงมากๆเลย ครับ อันนี้ด้านหน้ากล่องแล้วก็ ดูด้านหลังกันว่าเป็นไงบ้าง ด้านหลังก็จะมีบอกสเปคตัวเครื่องนะครับ สเปคตัวเครื่องเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับ สำหรับ AirPad เนี่ยจะมากับสเปคจอเนี่ยจะเป็นจอ 8 นิ้วนะฮะซึ่งไม่ค่อยเห็นในบ้านเราเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เป็น หน้าจอสัมผัสแบบ Capacitive Multi-Touch Screen นะฮะก็เราไม่ต้องใช้แรงกดแล้วก็ Resolution นะคือ ก็อยู่ที่ 800-600 นะฮะ CPU ก็เป็น 1.2 GB Cortex A8 นะครับ แล้วก็ RAM 512 MB มากับ Android เวอร์ชัน2.3 นะครับ ที่สำคัญคือมีจุดเด่นคือมีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับ กล้องหน้า 0.3 ล้าน แล้วก็กล้องหลัง 2 ล้าน เป็น Dual Camera นะครับ การเชื่อมต่อไร้สายก็จะมีมาให้เป็น Wi-Fi นะครับ Bluetooth แล้วก็ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน external USB 3G ได้ด้วยนะครับ มี HDMI นะครับ G sensor แล้วก็สามารถที่จะ รองรับ SD card นะครับถึง 32 กิกนะครับ โอ้ให้แบตมาถึง 5,000 มิลลิแอมด้วย 5,000 มิลลิแอมก็ดูหนังต่อเนื่องได้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงเลยนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นตาของ AirPad นะฮะ โดยบริษัท Weltech Group ครับที่บอกไว้ โอเคครับ มาดูในกล่องกันนะครับ ในกล่องนะครับก็ ภายในกล่องก็จะมี ตัวเครื่องนะครับ ที่เห็น ก็จะมีแถมตัว เคสให้ด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าหนังนะครับ แล้วก็ มีคู่มือนะครับ คู่มือของ AirPad เป็น คู่มือ ภาษาอังกฤษนะครับ เป็นสีทุกหน้านะครับ โอเคครับ ต่อมาเรามาดูทางด้านนี้กันนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับ ขนาด 9 โวลต์นะครับ แล้วก็ จะมีหูฟังนะครับ แล้วก็จะมีสาย USB นะครับ ที่ไว้ในการทำการเชื่อมต่อ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปนะครับ เรามาดูตัว ที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเคสที่ทาง Realtek เขาแถมให้นะฮะ หน้าตาดูดีเลยทีเดียว นี่ครับ AirPad เป็นหนังอย่างดีนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเจาะรูกล้องหลังไว้ให้ด้วย แล้วก็เราสามารถที่จะตั้งได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โอเค ก็จะหน้าตาคล้ายๆ iPad นะครับ โอเคครับ ตรง ตัวเครื่องยึดกับเคสได้ค่อนข้างแน่นหนาทีเดียวไม่มีทางหลุดเลยครับไม่มีทางตัวเครื่องจะหลุดจากเคส อันนี้คือข้อดีนะครับแต่ก็ภายในข้อดีก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า เจ้าเคสเนี่ยมันแน่นมากนะฮะ บางทีก็จะแกะลำบากนิดนึงนะฮะ ต้องงัดตรงนี้ขึ้นมานะฮะ ถ้าแกะผิดวิธีอาจจะทำให้เครื่องเนี่ยเป็นรอยได้นะครับ โอเคหลุดมาแล้วฮะสังเกตเห็น มีตัวยึดประมาณ 6-7 ด้านเนี่ยได้ประมาณ8ด้านได้นะครับ โอเคครับ ที่มาดูตัวเครื่องกันนะฮะ ตัวเครื่องวัสดุ ดูดีมากเลย ตัวนี้ก็ ดูแข็งแรงมากเลยครับ โอเคเรามาดูด้านบนเนี่ยจะมีกล้องนะฮะ กล้องอยู่3ล้านเนี่ย0.3 ล้านนะครับ แล้วก็จะมีลำโพงนะครับลำโพงสเตอริโอ2ข้าง นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตาของ AirPad โอเคนะครับ ด้านซ้ายเรามาดูความบางกันนะฮะ ก็ถือว่า เป็น tablet ที่ ทำความบางได้ดีพอสมควรเลย ก็ด้านบนนะครับ ขอบบนก็จะมีปุ่ม มีปุ่มปรับวอลลุ่มนะครับมีปุ่มเมนูแล้วก็ปุ่ม Return หรือว่าปุ่ม Back เนี่ยครับ Escape แล้วก็ มาดูทางด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับที่เป็นพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ย ก็จะมีตัว DC adapter 9 โวลต์นะฮะที่เห็น มี SD card นะครับช่องเสียบ SD card มีไมค์ นะครับ แล้วก็ช่องเสียบหูฟังนะครับ USB ที่เป็น host ก็คือไว้ต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับ แล้วก็ USB ตัวหนึ่งจะเป็น OTG ที่เอาไว้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ มีพอร์ต HDMI ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องจะใช้แบบสไลด์เอานะฮะ นี่นะ โอเค ด้านล่างก็เรียบๆนะครับ ไม่มีอะไร ทีนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังเครื่องกันดีกว่า ด้านหลังเครื่องก็จะมีกล้องนะครับ เห็นได้เป็นกล้อง 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีตา airpad นะครับเป็นวัสดุเมทัลนะครับ สวยงามทีเดียว AirPad นี่เป็นชื่อรุ่นนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงผมก็ขอจบ part แรกนะครับ ก็จะเป็น รีวิว ชิ้นส่วนนะครับ อุปกรณ์ของ airpad ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา แนะนำใน part ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ